และแล้วได้มาอีกตัวหนึ่งตัวเมีย ไปลูกไปทำหมัน ตัวผู้อ่ะตัวผู้ไปทำหมันนะลูก
ตัวติดตัวเมียด้วยนะ
ไปทำหมันลูกสลบแล้วลูก เนี่ยตัวนี้ที่ไปขอลูกชิ้นกิน <laughs> ตัวสีดำ <laughs> หนูนำพาให้มาจับเพื่อนได้เยอะแยะเลยขอบใจนะลูก จะได้หยุดแพร่พันธุ์นะลูก
เดี๋ยวกลับมาแล้ว
หมาจรทั้งนั้นเลยเนี่ย อ่ะไปลูก เพื่อนๆคะตอนนี้ตามหาน้องหมาอยู่เพราะว่าตรงนี้มันเป็นป่าเพื่อนๆน้องโดนยิงยาสลบแล้ววิ่งหลบเข้ามาในป่านี่ตรงนี้มันติดถนนนะดีว่าเมื่อกี้ไม่วิ่งออกไปตรงที่เป็นรถนะน้องก็ฉลาดนี่เดี๋ยวไปเดินตามหาน้องหมาก่อนเพื่อนๆยิงไปได้หลายตัวแล้วค่ะตามหาน้องหมาก่อนค่ะ เจอแล้วเพื่อนๆ โอ้ยโหวิ่งเข้ามาซะลึกเลยลูก ตอนนี้น้องก็สลบอยู่นี้เพื่อนๆเดี๋ยวอุ้มน้องขึ้นรถ เพื่อนๆตอนนี้น้องหลับแล้วค่ะ เดี๋ยวไปตามตัวสีแดงอีกทีหนึ่งเพราะว่าสีแดงโดนยิงแล้วแต่ยังไม่สลบตัวนี้เดี๋ยวอุ้มขึ้นรถเลยเพื่อนๆ
เฮ้ยลูกหมา
ไปลูกขึ้นรถนะเนี่ยรถมาแล้วลูกเนี่ยพักพวกหนูเต็มเลยลูกไปทำหมันนะลูกนะไปกำจัดเห็บหมัดด้วยฉีดพิษสุนัขบ้าเนี่ยลูก
เอาลงก่อนนะ
สู้ๆลูกสู้ๆ
เอาลงก่อนนะ เดี๋ยวตะแคงใหม่ๆ
ไป
นอนขึ้นดีๆนอนไม่หมด
ไปทำหมันลูก จับไว้ก่อนจับไว้ก่อน
นะฮะ
จับไว้ก่อนลูกจับไว้ก่อนจิกหลังไว้ก่อนจิกหลังไว้ก่อนนะจิกหลังไว้ก่อนนะ จับไว้ก่อน
พี่รบกวนพี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ส่ง ไม่ได้นะพี่
เอ้ยสู้ๆลูกดูเขากระดิกหางดูเขากระดิกหาง ดูเขากระดิกหางสิ เดี๋ยวไปทำหมันลูกทำหมันแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้กลับมาที่เดิมลูก
เดี๋ยวมาใส่เลย
ไปทำหมันก่อนนะลูกนะค่อยๆวางค่อยๆวางใจเย็นใจเย็น ไปนอนไปลูกนอนไป ตัวนี้ไปลูกไป ไปลูก
งั้นใส่ไปหมด
ไปลูก ไป ไปทำหมันนะลูกพรุ่งนี้กลับมาที่เดิมนะลูก
แหมไม่ได้
แม่ส่งแค่นี้นะลูกเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าหนูกลับมาที่เดิมนะลูกนะเด็ก
เพราะว่าวิ่งไปกันหมดนะป๋า
ๆนี่ทั้งหมดกี่ตัว
แดด
20พอดีนะเพราะว่าแม่เลทของแม่20ตัวพอดีแถวนี้โอเคแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันอีกทีเดี๋ยวกลับมาที่เดิมนะลูกพรุ่งนี้
งั้นอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
พาคุ้มครองนะลูกอดข้าวอดน้ำก่อนนะคะอดทนนะสู้ๆนะลูก
เนี่ยตรงนี้ของป่านี่แหละอยู่ในบ้านป่าเนี่ย
ขอบใจมากเอื้องเบียร์ขอบใจจ้าขอบใจจ้า เพื่อนๆคะตอนนี้ก็ถึง วัดหนองคอแล้วค่ะก็ประมาณ 6:30 แล้วยังไม่ได้ให้ข้าวเจ้าน้ำตาลกับพวกเลยซึ่งตอนนี้นี่ก็หมาจรมาถึงแล้วค่ะ20ตัวรอทำหมันก็พรุ่งนี้เช้าเพื่อนๆวันนี้เมื่อเช้าก็3ตัวใช่ไหม3ตัวก็ตอนนี้ก็เขาพากลับไปแล้วค่ะเรียบร้อยตอนนี้ทีมหมอกลับไปหมดแล้วจะมาอีกทีพรุ่งนี้เช้า แล้วก็เมื่อวานก็หมาที่มาทำหมันก็7ตัวก็ส่งถึงบ้านเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็อยู่ในรถตอนนี้ก็20ตัวเพื่อนๆรวมเบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด30ตัวแล้วพรุ่งนี้ตามจับต่อเพื่อนๆน้องๆเก่งมากทำงานใจเย็นมาก อยู่นี่ค่ะ รถมาถึงแล้วเพื่อนๆอยู่ข้างในนู่น เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้อยู่ที่วัดหนองคอแล้วค่ะ นี่มันก็ประมาณ6:35แล้ว อ๋ออันเนี้ยลูก ถึงแล้วนะคะ พรุ่งนี้ทำหมันตอนเช้าลูก ตอนเช้าเลยนะทำเสร็จแล้วกลับที่เดิมนะคะลูก20ตัวเนี่ย เบ็ดเสร็จแล้วทั้งหมด30เมื่อวาน7ตอนเช้า3พากลับไปส่งแล้ว ตอนนี้ก็20เบ็ดเสร็จแล้ว30พรุ่งนี้ต่อนะลูก เออ สู้ๆนะลูก อดข้าวอดน้ำไปก่อนนะคะลูกเด็กๆ พรุ่งนี้ทำหมันนะลูก เออ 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 พรุ่งนี้ทำหมันนะ บางตัวก็โดนยิงยาสลบ บางตัวก็ไม่ได้ถูกยิงนะ อันเนี้ย อ๋อเนี่ยเหรอลูก อ๋อ ของบางพระ7ตัว เมื่อกี้แม่ก็เอาก้อนหินมาวางขาตั้งให้หนูนี่7ตัวนี่เหรอลูกของ พี่พลนะ7ตัว กลับบ้านกลับบ้านลูก กลับบ้านนะคะ เออ7ตัวมาจากบางพระป่าเนี่ย ชุดนี้แหละ ใช่ใช่ ใช่เลยลูก ทำหมันแล้วนะ ทั้งหมด9ตัวมาได้แค่7ตัวอีก2ตัวจับไม่ได้ ไม่รู้หายไปไหน ใช่ไหมลูก
พี่กลับแล้วเหรอ
ใช่ไหมลูก ไปกลับบ้านกลับบ้าน กลับบ้านนะคะลูกกลับบ้านนะคะ กลับบ้านนะคะ พรุ่งนี้นะลูกพวกหนูอ่ะนะพรุ่งนี้นะ พรุ่งนี้ พรุ่งนี้กลับนะ กลับที่เดิมนะลูกนะ เออวันนี้ก็นอนพักผ่อนไปก่อนตรงนี้มีลมโฟลูกนะ ลมถ่ายเทลูก เออ อดทนนะลูก อดทนนะลูกอดทน อดข้าวอดน้ำก่อนนะพรุ่งนี้ทำหมันละนะเออ เพื่อนๆกี่โมงละยังอยู่ที่วัดอยู่เลยทุ่มนึงละ